สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับว่า พอดีนำสคริปต์รันเลขอัตโนมัติมาใช้นะครับ อยากให้แปลงเป็นเลขไทยได้ไหมนะครับ ซึ่งก็คือจากคลิปนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อยอดจากเวิร์กช็อปเนี้ยเพื่อให้สามารถ running เป็นเลขไทยได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะไปที่จุดเก้าจุดตรงนี้ ผมจะไปที่ Google Drive ผมจะไปที่ Drive ของฉันนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่ผมจะทำงาน โฟลเดอร์ BrilliantPy นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า running number th นะครับ กดสร้างครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ผมจะคลิกขวานะครับ แล้วก็สร้าง Google Form ขึ้นมาหนึ่งฟอร์มนะครับ ผมจะสร้างข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะให้มีแค่ชื่อก็พอนะครับ ผมจะไปที่การตอบกลับนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปยังชีตนะครับ แล้วก็สร้างสเปรดชีตใหม่นะครับ กดสร้างครับ อ่าก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ผมก็จะทำการเพิ่มคอลัมน์ด้านซ้ายขึ้นมาสองคอลัมน์นะครับ ตั้งชื่อว่า number กับ number th นะครับ อ่าเสร็จแล้วกดที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็ไปที่ App Script เพื่อเตรียมเขียนโค้ดนะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่เว็บไซต์ brilliantpy dot com นะครับ ไปที่เมนูบทความ ไปที่สร้างเลข running อัตโนมัติเมื่อมีการกรอกข้อมูลใหม่นะครับ เลขไทย and Arabic นะครับ สกรอลงมานะครับ กด copy code ครับ กลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์ก่อนว่า running number th นะครับ กดเปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็ผมจะลบโค้ดเดิมทิ้งนะครับ แล้วผมจะกด Ctrl V ผม scroll ขึ้นมาบนสุดนะครับ กด save หนึ่งครั้งนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับ การเขียนโค้ดสไตล์ BrilliantPy นะครับ ก็จะมีในส่วนของ editable นะครับ ก็จะเป็น sheet name นะครับ ในที่นี้ก็การตอบแบบฟอร์มหนึ่งก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ col index นะครับ ก็คือคอลัมน์ที่เราจะทำให้เลข running นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็นคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ เริ่มนับคอลัมน์แรกเป็นคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ pattern นะครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวเลข ห้า หลักเสมอนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเลขหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขอาราบิกนะครับ ก็จะใช้เป็น pattern แบบนี้นะครับ จะล้อกับข้างบนนะครับ ซึ่งตัวโค้ดของเราเนี่ย เราจะให้คอลัมน์ที่ศูนย์เนี่ยเป็นเลข running ปกตินะครับ แล้วก็คอลัมน์ถัดมาเนี่ยก็จะแปลงจากคอลัมน์ที่ศูนย์เนี่ยแปลงเป็นเลขไทยนะครับ แล้วคราวนี้เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งสองคอลัมน์เราก็จะนำไปใช้อย่างไรก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ผมจะกลับมาที่ Google Form นะครับ ผมจะเผยแพร่ก่อนนะครับ กดเผยแพร่ครับ อ่ะแล้วก็จะมาที่คัดลอกลิงก์ผู้ตอบนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ไปนะครับ แล้วก็จะมาเปิดแท็บใหม่ตรงนี้ ผมก็จะวางแล้วก็ไปกรอกฟอร์มนะครับ กรอกชื่อได้เลย อ่าผมกดส่งนะครับ คราวนี้กลับมาที่ Google Sheet นะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเลข running ยังไม่มานะครับ คราวนี้ให้เรามาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ ผมจะทำการกดเรียกใช้หนึ่งครั้งนะครับ กดตรวจสอบสิทธิ์ครับ เลือกอีเมลของเรา ไปที่ขั้นสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับ สกอร์ลงมากดดำเนินการต่อครับอ่าเรียบร้อยนะครับ กลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอ่ามีเลข running เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าโปรแกรมทำงานได้ปกติแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทำให้โค้ดนี้รันอัตโนมัติเมื่อมีการกรอกฟอร์มนะครับ ก็มาที่โค้ดของเรานะครับ ไปที่ trigger นะครับ เพิ่ม trigger ครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น run number นะครับ แล้วก็เป็น head ตรงนี้เป็นจากแผนตารางทำการนะครับ แล้วก็เมื่อส่งฟอร์มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนทันทีนะครับ scroll ลงมากดบันทึกครับอ่ะกดบันทึกใหม่นะครับ เลือกอีเมลของเรานะครับ ไปที่ขั้นสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับ สกอร์ลงมากดอนุญาตครับอ่าเรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากรอกฟอร์มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูว่าเลข running จะทำงานหรือเปล่านะครับ ผมกดส่งครับ อ่าเมื่อกลับมาดูที่ spreadsheet นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วก็มีเลข running เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไร ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ